บีลงมาข้างล่างมันมาอะไรตัวใหญ่ลงมาข้างล่างนี้ลงมา ลงมาลงมาลงมา อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยัดแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูว่าข้างล่างก็ไม่รอดกูไปแล้วบีกูไปแล้วกูวิ่งหนีแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนด่านดีกว่าไม่เอาละไอ้พวกด่านสามัคคงสามัคคีอะไรอย่างเงี้ยกูโยนทิ้งลงถังขยะแล้วเอาเป็นว่าเอาชีวิตรอดใครเอาชีวิตรอดมันละกันวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันในแมปอะไรก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับทุกคนว่าเราจะมีชีวิตรอดไปกี่วันนะตอนนี้เริ่มต้นวันที่หนึ่งว่าแต่บีอยู่ไหนเนี่ยบีเขาอยู่ตรงกลางถนนเนี่ยมันกดชิปวิ่งได้นะ
โอเค
เราต้องหาสร้างบงสร้างบ้านเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยตัวอยู่บ้านหลังไหนอะเขาอยู่กลางถนนเนี่ยเปิดไฟฉายวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งมืดจัดอะมืดที่เหี้ยมืดเกิน เฮ้ยอะไรอะ โอ้ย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  โอ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งไล่กูไอ้เหี้ยเป็นเป็นสิบเลย
ไอ้เหี้ยเขาโดนลุมกิน
โอ้ยมันไล่เขาเป็นสิบเลย
เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูโอ้ยพ่อมึงอยู่กูสี่ตัวในบ้านกูเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูอุดก่อนเลย อุดก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย วิ่งอุ้ยเหี้ยในบ้านก็มีอุดอุดอุดโอ้ยหลังเข้า ฟันแม่งฟันแม่งว่ากูตายกูตายแท้ๆไอ้เหี้ยเยอะเกินเยอะเกิน เออตายหนึ่งเออกูแตกไอ้เหี้ยยังไม่ทันทำอะไรกูแตกแล้วอะไรเออเฮ้ย เริ่มต้นใหม่ครับวันที่ <laughs> จบไปเกินวันนึงเขาต้องรอมันเช้าก่อนอ่ะเขามองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
แล้วก็มองไม่เห็นเหมือนกันมืดตื้อๆเลย
เออแม่งมืดเกินอ่ะเอ้ยมีห้องใต้ดินด้วยเอ้ามีผีด้วยเอากูฟาดเอาผีตัวเล็กยังไม่ทันเกิดหรอมึงอ่ะเด็กน้อยเด็กน้อยตายไปซะเด็กน้อยเรียบร้อยโดนฟาดหัวแตกมามาเช้าแล้ววิ่งมาหาเขาดิ เฮ้ยเขาเจอหอคอยแล้วหอคอยเขาเจอแล้ว
เขาอยู่กับฮานุเอ้ยเขาเจอแฟนละ
อยู่ไหนวะเออข้างหลังข้างหลังวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วแป๊บหนึ่งเขาขอฟาร์มหา อาหารก่อน มึงเอาเหรอเอาเหรอมาดิมามึงมา มามึงมาเลยครับเดี๋ยวฟาดหัวแตกฟาดหัวแตกอย่าเก่งครับวันที่สองแล้ว
นี่แฟนเขามีอาหารเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาหาเองได้
สาธุเก้าเก้า
เฮ้ยมีแฉลงเหรอแต่ว่าไม่รู้ว่าแฉลงมันใช้ได้หรือเปล่ามันจะมันจะมันจะมีห้องหนึ่งที่แบบเหมือนมีลูกกรงอ่ะเอาไว้เอาเอาแฉลงงัดได้มั้งไม่รู้นะคิดไปเองนะฟุ้งฟุ้ง
ไปเลยได้ปะ ไปเลยได้ปะ เอาฟุ้งซ่านฟุ้งซ่าน
อืมเราสร้างบ้านไว้ก่อนไหมแล้วเราก็จะได้แบบมีที่ซุกหัวนอนอ่ะ
นี่เอาเอาหลังนี้เอาหลังนี้นี่แฟนเอา
ไม่ไม่ไม่เอาเอาในเมืองดิมึงอยู่ไกลเมืองกว่าจะวิ่งถึงเมืองก็มืดพอดีคิดหน่อยดีคิดหน่อยดีคำนวณวิเคราะห์แยกแยะรู้จักเปล่าควยอ่ะ
<laughs> แปลก
เออเอาหลังไหนดีว่าหลังนี้ก็น่าสนใจนะอ่ะหลังนี้หน้าต่างมันเยอะดีพอคืนพอคืนหมาดุมันมาเยอะเกินอ่ะฟาร์มก่อนโอ้กูเห็นละ
ๆแฟนหน้ามี
เออกูฟาร์มก่อนเฮ้ยกระสุนปืน bullet แล้วปืนกูเฮ้ยได้ปืนโอ้เรียบร้อยได้ปืนเรียบร้อย
นี่ไงแฟนเต็ม อ้วนอ้วนช่วยเขาอ้วนช่วยเขาอ้วนช่วยเขา
วิ่งออกมาสิมึงเข้าไปทำไมอ่ะมึงเข้าไปทำไมอ่ะมึงออกมาสิมานี่โอ้โหก็รู้บ้านหลังนี้มีผีมึงจะวิ่งเข้าไปอีกกูเหลือจะเชื่อว่ะไอ้เหี้ยเกมเอาชีวิตรอดมึงยังจะวิ่งเข้าไปตาย
เอาหลังนี้แหละมา
เฮ้ย หลัง เฮ้ยปืนมันยิงยากจังวะ
นี่แฮกอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมปืนกระสุนไม่ตรงเลยวะ ทางนี้มาทางนี้
โอ้ยไม่มีที่ซุกหัวนอนสักที
เออก็ใจเย็นดิพี่มีปืนน้องน้องใจเย็นปืนกูมันยิงยากจังวะเมื่อกี้ยิงไม่โดนสักนัดเลยไหนกูเทสปืนนี้ อ้าวยอเฮ้ยไม่ตายวะ เออเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย
เนี่ยข้างหน้าน่ะมันเกิดนะ
ไม่เป็นไร พี่มีอะไรน้องในมือพี่อ่ะ รู้จักปืนเปล่าเดี๋ยวกูยิงแบบ tic tac toe เลยเฮ้ยปืนอีกบอกเก็บไม่แบ่งด้วย ยิง <laughs> ยิง เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวกูยิงแบบ tic tac toe ไว้หลังยิง มาดิครับ โอ้ยมีตัวตามหลังมึง
เฮ้ย กูโดนแดก
เออ
อุ้ยผีเต็มเลยบ้านหลังนี้มันสปอน
เออ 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 ไปเอาหลังนี้แหละอุดเลยว่าแต่ถ้าเกิดเราอุดเราอุดหมดเรามันลบออกได้ปะวะลบออกไม่ได้ปะเหลือต้องตีมันตีได้ปะ
อ่าได้ได้ได้
โอเคโอเค มันอุดให้หมดเลย
ปิดทางขึ้นอ่ะอ้วน
มาเราต้องรอดคืนนี้ให้ได้กูว่ากูเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งยังจะง่ายกว่าอย่างมัน อะไรว่ามันบอกให้รันตัวเฮี้ยอะไรอยู่บนหัวเราอะแสงแดงๆเฮ้ยเฮี้ยมาเต็มเลย เออบีไม่ไม่มีที่เติมเลือดหรอเติมเลือดก่อนดิเออ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยบ้านพังเดี๋ยวคือเฮี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวใหญ่
เออ
เฮ้ยมันยิงไม่ได้วะ มันไม่ตายตัวนี้ผี เอาเอาเอาติดดิมึงติดบั๊กดิเอาเจอปืนเข้าไปกูจ่ายกระสุนฟรีเลย อืมมึงต้องตายสักวันแหละเฮ้ยมึงตายยากจังอ่ะ ไอ้เหี้ยตายยากจัด โอเคไม่ยิงแม่งละเปลืองกระสุนกู โอ้ขึ้นมาดีขึ้นมาดีเก่งจริงก็ขึ้นมาเด้อกูอุดไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดน เฮ้ยเพลงเพลงเพลงใกล้หายละมันมันจะไปละวายไปแล้วเหรอเอ้ยหายเอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเขาฟาดเองเดี๋ยวฟาดเองเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวฟาดเองเฮ้ยเอออ่ะอืมตัวไม่มีขนมกินเหรอ
ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย
ไอ้ยังไงใต้บ้านนี่ขายอยู่นะโอ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มโอ้ยกูตายได้เนี่ยกูตายได้นะ มันเยอะเกิน กูจุก กูแตก เรดาร์ไว้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยบอกให้วิ่ง
ว้าย ปิดประตูเฮียละ บีลงมาข้างล่างมันมาอะไรตัวใหญ่ลงมาข้างล่างนี้ลงมา ลงมาลงมาลงมา อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยัดแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูว่าข้างล่างก็ไม่รอดกูไปแล้วบีกูไปแล้วกูวิ่งหนีแล้ว
ตาย ตาย มึงมึงลอกกูมาตายอีอ้วน
ไอ้เหี้ยมันพังบ้านข้างหลังมึงจะให้รอดไงอ่ะ
เนี่ยทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนใช้ปืนข้างซ้ายมือกูกูต้องไปหาเพื่อนเพื่อนจ๋าฉันต้องการความช่วยเหลือเพื่อนอยู่ไหนในนี้หรือเปล่า เจอแต่ขนม อยู่ไหนวะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกล่องปฐมพยาบาลนี่ไงกูเจอแล้วแดกขนมก่อนเลยเฮ้ยกระสุนลูกซองเก็บ กล่องปฐมพยาบาลนี่ครบครบเซตครบเซตยกเว้นที่สร้างกูยังหาที่สร้างไม่เจอ เฮ้ยเพื่อนมันยิงอะไรกันอยู่อ่ะ อุ้ยเพื่อนมันอยู่นี่กันหมดเลยบีโอ้โห อาณาจักรไอ้เหี้ย อืมช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเจออะไรวะเนี่ยโคบา เออ เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
เอ๊ะคนเหรอ
โอ้ยเหี้ยขึ้นมาเจอสามตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
คนเหรอ
อืม แตกหนึ่งหูเกือบแตกปั๊มยาก่อนเลย
มีเขาเจออ้วนเขาเจออ้วน
ได้เหรออยู่ไหนอ๋อ
นี่เขาอยู่ข้างหลังอ้วนเนี่ยอีหมามันเข้าไม่ได้
ก็ทุบสิทุบสิ นี่กูสร้างอันนี้เลย เพื่อนเดี๋ยวเราทำที่กันบังให้ เอาเพื่อนทุบออกทำไมวะ ไอ้เฮียก็กูวางให้ไม่ต้องเข้ามากูยึดแม่งเลย <laughs> ไม่ต้องเข้ามามึงอะ
เฮ้ยไป โคตรใจร้ายอ่ะ
ว่ามันทุบของเขาออกอ่ะ
ก็มันไม่รู้หรือเปล่า
กูไม่สนกูยึดกูยึดแม่งเลยแม่งทุบของกูออกทำไปได้เฮ้ยใครทุบคือมีผีทุบผีทุบเราต้องการผีทุบเราต้องการ
ผีทุบเลยเพื่อน
ก็ผีไงกูเห็นผีหมดละกูเห็นเป็นผีหมดละ กูอุดไว้ อุดไว้
เฮ้ยมันมาโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
อุดอุด
โอ้โหเต็มบ้านเราเลยอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอุดได้อุดได้ อุดได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนเอาเรดาร์มาดูดิมันใช้ไงวะไม่เห็นกดได้เลย
คลิกซ้ายค่ะ
อ๋อได้ละไอ้เหี้ยแม่งตอนแรกบั๊กอ๋อแล้วก็จุดเขียวจะเห็นเป็นของโอเคกูยึดเลย
มันเช้าแล้ว
เอาช้าแล้วทุบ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 เลยกูยึดบ้านแม่งไอ้เหี้ยไม่ใช่มันอุดเราข้างนอกนะไปไปไป เฮ้ยมันอุดไอ้เหี้ย ทางหลังทางหลังออกทางนี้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 ทุบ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 หน้าต่างนี้ไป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  ออกออกออก
ไหนทำไมมา
ไอเด็กเป็ดที่ไหนมันอุดรูกูวะ
โอ้โหบีดูดิ
โอ้ยเฮีย ไอเด็กเปรตข้างในนี้มีอะไรอะของเต็มเลยอะ
เนี่ยแล้วมันตามเรามาเหรอมันตามเรามา
มึงตามกูมาทำไมเนี่ยไอพวกนี้
เขา ไม่รู้
เฮ้ยมันเก็บเงินมันเก็บเงินไม่ให้เก็บครับไม่ให้เก็บยึดยึดนี่นี่ยึด โดนผีกัดไปดิโดนผีกัดไปปล่อยมันตายอย่าไปช่วยมันอย่าไปช่วยมัน
ตายแล้วมันแค้นเรามันกลายเป็นเด็กขี้แค้นไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะกูพกยาพกอะไรเรียบร้อยอ่ะพร้อมวิ่งอย่างเดียวอ่ะ แฟนกูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านไงอยู่ข้างในเนี่ยแฟนอยู่ไหน
กูจะออกมาข้างนอกละโอ้ยเฮีย โอ้ เอา เอายีโอ้ยี โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย สัตว์
สุดน้ำหน้า
โอ้ยกูหิว กูหิวกูรอดนี่
เพื่อนมันตายแล้วเว้ยเพื่อนมันตายเพื่อนมันตาย
กูยิงกูรอดเอาดิ
เดี๋ยว
กูจุกกูอุด กูอุดเอาชีวิตรอดคนเดียว
คิว
ไม่รู้อ่ะกูได้โพงกระลอกกูแล้ว เฮียละ แล้วกูจะออกไงเนี่ย มาได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกูวิ่งไปหาเปล่า
มาดิเขาเขาขังตัวเองไว้อยู่เนี่ย
เอาไปเลยละกันเอาแดกหัวกูไปหนึ่งรอบ จูครับจูก อะแดกหัวกูตาย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาชา challenge เล็กๆน้อยๆเอามาเล่นแล้วกันมันจะได้สนุกขึ้นนะครับผมก็คลิปนี้เราจะมา survey ก่อนว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน